สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งครับผมการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ อืมคู่แข่งเดินทรงแปลกๆดี ขึ้นออกข้างๆก่อนนะครับ มานี่เป็นทรงห้าแต้ม งั้นเราก็เป็นปุ้ม เป็นปุ้มเอ้าเป็นกองโจรนี่หว่า เป็นกองโจรเดินก่อนครับสรุปแล้ว ไม่ใช่ห้าแต้ม ไม่ใช่ห้าแต้ม ขึ้นไป เราเป็นปุ้มหลังรับโจรก่อน ปุ้มหลังรับโจรก่อน แทรกกินไปเลย เราโดนแทรกก่อน ปล่อยเหยื่อให้เขาเข้าก่อน ปล่อยเหยื่อครับแบบนี้เขาเรียกอ่อยเหยื่อหลอกให้เข้าหมายเลขสิบแปด นั่นไง ปลากินเหยื่อแล้ว ปลากินเบ็ดปลากินเหยื่อนะครับเรียบร้อยนะครับเสร็จเลย แต้มนี้ห้ามพลาดนะครับ ถ้าหลงเข้ามาแล้วเสร็จเรา เข้าไปเตรียมต่อสองต่อสาม มานี่ กินสอง กินสองกินสอง มานี่ กินสาม หลบหนึ่งเสียสองหลบสองเสียหนึ่ง
Hmm.
เอาไงดีแต้มนี้ เรียบร้อยครับคู่แข่งยอม คู่แข่งยอมไป เอาละมาอีกแล้ว เดินแบบเดิมอีกแล้ว ขึ้นมานี่ เอาละเป็นกองโจร บีบมุม บีบมุมบีบมุมไป เป็นปุ้มเหมือนเดิม ขึ้นไป เอาละครับมานี่ ขึ้นนี่ เข้ามุมไปก่อนเพื่อความปลอดภัย เรากลายเป็นแต้มอีโต้นะครับไม่ใช่อีปุ้มแล้วตอนนี้ กลายเป็นแต้มอีโต้เจอค้างคาวแล้วตอนนี้ คู่แข่งเดินค้างคาว โจรค้างคาว มานี่ ขึ้นไป เข้ากินไหม กินมาเลย กินมา เลือกกิน เลือกกินเลือกกินกินนี่ก่อน ไปนี่ กินมาสิบเอ็ดมาสิบแปด เข้าฮอตทีนี้ถ้าไม่เข้าก็โดนกิน มานี่ เข้าฮอต กินสอง เรากินไหนดีเรากินสามไหม เรากินสองหรือกินสามดี กินสองดีกว่าเนาะ เพราะว่าเขาฆ่าฮอตไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็จับกินเฉยๆ เปิดกิน ปึ้ม มานี่ ขึ้นนี่ ไปเข้าฮอต ถอย ไป ให้กิน เอาละครับอย่าปล่อยเวลาหมดเด้อ เป็นห่วงมากเลยเรื่องนี้ ไม่กินหยุดไปเฉยๆครับผม อย่านะอย่านะ โอ้ยผมว่าน่าจะใช่แล้วครับท่านผู้ชม ดูลักษณะ ดูลักษณะปล่อยไปเรื่อยๆ อ่ะ ก็ขออภัยแทนคู่แข่งเนาะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ หรือกินน้ำอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เวลาไม่พอถ้าถ้าแกเวลาพอแกอาจจะไม่แพ้นะ เวลาแกน้อยกว่ากว่าผม มันเลยหมดก่อนนะครับอันนี้ ขออนุญาต มาครับ ขึ้นมาทางนี้ ขึ้นมาทางนี้ มานี่ เอวันนี้เปิดหัวมาด้วยการเจอหมากย่อเยอะมากเลย เปิดหัวด้วยการเจอหมากย่อกองโจรไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วจะได้เหมือนกันเลยอันนี้คนละคนนะครับ คนละคนกับคู่แรกนะ แต่เดินคล้ายกันห้าแต้มไม่ใช่เว้ย ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นกองโจรออกเป็นทรงสี่พระยาเดินก่อน สี่พระยาเดินก่อน กลายเป็นว่าผมได้เดินปุ้มหลังหมดเลยนะเนี่ย ผมได้เดินปุ้มหมดเลย แนวทางปุ้มหลัง เพราะว่าคู่แข่งย่อทั้งสองคนเลยนะครับเดินก่อนแต่ว่าเดินย่อ ไม่ยอมขึ้นมากลางกระดาน เราก็เลยต้องผลักดันหมากเรา ให้ขึ้นสูงกลายเป็นหมากคล้ายๆหมากเดินก่อนนะครับ แต่จังหวะมันเดินหลังนะไม่ใช่เดินก่อน กินเข้ามา แทรกไป ต่อขึ้นไป อืม แทรกเข้ามานี่ เหมือนเหมือนจะมีร่มเนาะผมดู ลักษณะ การเดิน คล้ายๆจะมีทิ้งร่ม ดูดูแล้วนะ ปัดไปกินฝั่งนี้เลย มานี่ ลงไป ลงมา โยกให้กิน กินไหนเอ่ยกินนี่ก็ได้กินนี่แล้วก็เข้ากินฟรี โยกให้กินโยกให้กิน มานี่ ลงมาจะเข้าฮอต มานี่เตรียมมากินฟรี เตรียมมากินฟรีเพื่อไม่ให้เขาต่อนะครับ จริงๆเดินสิบไปสิบสี่ก็ได้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ตัวนี้สะใจกว่าเรียบร้อยครับ มานี่ ขึ้นไป มานี่คล้ายๆจะตัดหน้า ไม่ตัดเป็นสีพญาโอ้โหกลับกลายไปว่าผมได้เดินปุ้มหมดเลยนะเนี่ย จากที่ตั้งใจวันนี้จะเดินมาตรฐาน ไม่ใช่เลยครับงานนี้ ได้เดินได้เดินปุ้มทั้งก่อนทั้งหลังเลย ได้เดินปุ้มทั้งก่อนทั้งหลัง ไปแล้วไปแล้ว ต่อไป โอ้เขาต่อสองนี่หว่าลืมไป เขาต่อสองได้แต่ไม่เป็นไรแต่เราก็ต่อสองต่อสามได้เหมือนกัน เขาไม่เอาฝั่งนู้นนะครับ ขึ้นนี่ มานี่ ปัดไป กินมา ต่อไหม สิบเจ็ดยี่สิบสอง ต่อแล้ว ขึ้นไป เบียดไป หนีมา เบียดไป หนีมา เบียดไป หนีมาเข้าฮอต มาเข้าฮอต กินสอง ยอมให้กินสอง เข้าฮอตกินเรา หนีไปตรงกลาง เรียบร้อยคู่แข่งยอมครับ ไปครับ ขึ้นมา ไป เอาโจรมาแล้วไปแล้วครับงานนี้ไล่เข้ามุมก่อน ไล่เข้ามุมไล่เข้ามุม มานี่ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ต่อไปเลย พังหมากไปเลย ต่อขึ้นไป กินขึ้นมาไปนี่ มานี่ ขึ้นมานี่ เข้ากินหนี หนีหนีหนีไปเข้าฮอต สลับฟันปลา อืมจะโดนทิ้งร่มไหมเอาไปทิ้งมาเลย เขาไม่มีตัวเดินรอหรอก ไป มานี่ เข้าฮอต เอาแล้วสูสีครับแต้มนี้ สูสีสูสี เข้ากิน ไม่ใช่เข้ากินอย่าพูดผิดจับกิน ถ้าเข้ามาเลขยี่สิบเก้าโดนต่อสามนะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ถ้าเขาถอยมายี่สิบเก้าเขาจะโดนต่อสาม น่านนะครับเรียบร้อย แต่ถ้าเขาเดินสมมติว่าเขาเดิน ยี่สิบห้ามาสามสิบเราจะเดินสิบเอ็ด มาสิบห้า ปล่อยให้เขากินแล้วก็ฆ่าฮอตนะครับ เสร็จแล้วเดินยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่แต่ว่าเขาเดินนี่เนาะ เดินนี่เราก็พิชิตชัยเลยอันนี้ช่วยไม่ได้นะครับก็เดินก่อน อ่านะครับผม เข้าฮอต จับกิน อ่า ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ขึ้นไป มานี่ กองโจร มานี่ กองโจร มานี่ ขึ้นนี่ ยกหางกลางปีก ยกหางกลางปีกกลางปีก ขึ้นนี่ ไม่เหมือนกันนะคล้ายๆกันเฉยๆแต่ไม่เหมือนนะครับท่านผู้ชม ดูให้ดีๆนะ ถ้ากองโจรเขายังไม่ขึ้นแปดไปสิบเอ็ดไม่ต้องกลางปีกนะครับ ฝั่งมาตรฐานไม่ต้องกลางปีก แต่ถ้าเขาขึ้นแปดไปสิบเอ็ดแล้วนะเป็นกองโจรเจ้าเก่านะ ถึงต้องกางปีกนะครับอันนี้คือ ข้อแตกต่างนะครับแต่ผมยังอยู่หมายเลขแปดอยู่เลย เบี้ยหมายเลขแปดยังอยู่หมายเลขแปดอยู่ยังไม่ขึ้นไปสิบเอ็ด ฝั่งมาตรฐานไม่จำเป็นต้อง กางปีก ก็คือไม่จำเป็นต้องยกสามสิบ ยี่สิบห้า พูดใช้ง่ายๆนะครับ ให้กิน คนละเคสกันนะครับแต่มันคล้ายกันมาก มีคนเข้าใจผิดแต้มนี้เยอะมากๆ เห็นกองโจรขึ้นมากางปีกรอเลยไม่ใช่ทุกเคสนะครับ ไม่ใช่ทุกกรณีที่คุณต้องกางปีก คือไม่ใช่ทุกกรณีที่คุณจะต้องยกสามสิบ ยี่สิบห้า มีคนเข้าใจผิดกรณีนี้เยอะครับ คิดว่าคือแต้มเดียวกัน ไม่ใช่นะครับ คนละตัว อันหนึ่งแปดอยู่สิบเอ็ดแล้วแต่อันหนึ่งเบี้ยยังอยู่หมายเลขแปด กรณีเบี้ยยังอยู่หมายเลขแปดคุณต้องเดินสิบแปด สิบห้านะครับ ถึงจะดูดี ต่อไปเข้าฮอต มานี่ เข้ากิน เอาปล่อยให้กินเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผมยังไม่เข้าฮอตนี่หว่าลืมไปโทษทีโอ้โหตาลายขนาดนั้นเลย นึกว่าเขาปล่อยให้กินที่ไหนได้ตัวเองยังไม่เข้าฮอตนะครับโทษทีโทษที ตัวเองยังอยู่หมายเลขยี่สิบเอ็ดอยู่เลย เบลอแล้วงานนี้เบลอแล้วเบลอแล้ว เรียบร้อยครับแต้มนี้ โอเคครับ